เห็ดนางฟ้าก็สามารถที่จะมาใช้ทานได้
แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะปลอดสารพิษจริงๆต้องมาที่ร้านนี้เลย
นี่ยังก็เลย
ถ่ายคลิป ชอบถ่ายคลิป ถ่ายเลย อัปโหลดคลิปของคุณความยาวไม่เกิน 2 นาทีขึ้น YouTube แล้วส่งลิงก์มาที่ Facebook Social TV อุบล เอาไปเลย เพราะเรื่องของเราคือเรื่องเล่าของคุณ
ไม่ยังอีกมัน
ส่งคลิป
ครับสวัสดีครับพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องสื่อเด็กนะครับ ครั้งนี้เป็นเทป และก็รายการสดนะครับที่พิเศษที่สุดเนื่องจากว่าเป็นรายการครั้งสุดท้ายประจำปี 2555 ของเรานะครับ ซึ่ง แต่ละช่วงเวลาที่ดำเนินการมานะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายน เราจะพบว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เรานำเสนอนะครับในช่วงเวลาดีๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ออกอากาศในช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาทางสื่อสร้างสุข .net นะครับแล้วก็ทาง V Cable TV กับผมอภรณ์พบนะครับศูนย์ประสานงานสื่อสร้างสุขภาวะเด็กและเยาวชนภาคอีสานครับ เทปต่างๆนะครับที่ได้มีโอกาสนำเสนอเราจะพบเรื่องราวกิจกรรมในพื้นที่นะครับในหลายช่วงที่มีโอกาสได้นำเสนอนะครับ หากย้อนประมวลเวลากลับไปนะครับ ตั้งแต่ต้นคิดนะครับว่าทำไมเราต้องมีรายการสื่อบนหน้าจอทีวี ซึ่งเป็นความพยายามที่เราจะมีรายการดีๆ สักช่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคลื่นทีวีออนไลน์ ที่บางทีอาจจะไม่เข้าถึงกลุ่มคนที่สนใจอยากเรียนรู้อยากฟังอยากชมนะครับ แต่ว่า งานที่ทำมาก็เป็นโอกาสในการพัฒนาทีมงาน และก็ทางผมที่ได้ทำหน้าที่เป็นนักสื่อสารนะครับในการนำเรื่องราวดีๆ กิจกรรมในพื้นที่เครือข่ายคนทำงานด้านเด็กเยาวชนทั่วภาคอีสานมานำเสนอนะครับ ซึ่ง หลังจากนี้ไปนะครับในปี 2556 นะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่ 28 ธันวาคมเราจะมีการสรุปบทเรียน แล้วก็ชวนน้องๆเครือข่ายทั้งหมดนะครับมาวางแผนด้วยกันว่าปีหน้า จากรายการคุยเฟื่องเรื่องสื่อเด็กของเรา เป็นปัจจุบันที่ผมดำเนินรายการอยู่ จะมีหน้าตาเป็นยังไงที่คนทุกเพศทุกวัย หรือเป็นรายการที่จะเหมาะกับเด็กเยาวชน ที่จะมีเนื้อหาสาระน้อยลงหรือทำแบบสนุกสนานนะครับ มีเรื่องราวดีๆ มีกิจกรรมเข้ามาเสริม ในห้องส่งแห่งนี้นะครับ ซึ่งปี 2556 รับรองว่าได้ชมรายการของเราโดยรูปโฉมใหม่นะครับด้วยความพยายามด้วยความตั้งใจนะครับ ลงขันลงแรงช่วยกันนะครับ กับทางเครือข่ายนะครับ รายการคุยเฟื่องเรื่องสื่อเด็กนะครับในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 นะครับเราจะไปนำเสนอ เรื่องราวนะครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นอยู่ 2 พื้นที่นะครับ ในช่วงจากกระแสมาเล่าวันนี้นะครับเรื่องที่ 1 นี้เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นส่วนหนึ่งในโครงการอีสานอย่างกล้าดีที่ทางภาคีเครือข่ายนะครับซึ่งผู้รับผิดชอบโครงการก็คือทางทีมอาจารย์คณะศิลปศาสตร์ม.อุบลนะครับครูโก้ครูเจ้ยนะครับ ซึ่งเรื่องที่ 4 ที่อำนาจเจริญจะเป็นเรื่องที่ร้อยเรียงนะครับงานหนังทั้งหมดนะครับที่จะมีการฉายวันที่ 16 มกราคมที่ทุ่งศรีเมืองนะครับเป็นประวัติศาสตร์เทศกาลหนังสือเด็กนะครับซึ่งครั้งนั้นก็จะมีการเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็มีรูปแบบกิจกรรมมากมาย คงจะได้นำมานำเสนอนะครับมาพบปะแลกเปลี่ยนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมดูว่าที่อำนาจเจริญนะครับเกิดอะไรขึ้นเขาไปทำอะไรกันนะครับแล้วกระบวนการเรียนรู้ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับในช่วงจับกระแสมาเล่าในวันนี้นะครับ
อยากจะเห็นเด็กมีพัฒนาการนะคะ ก็คือสิ่งที่เรา ให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทักษะต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำหนังสั้นนะคะ ก็อยากจะให้เด็กมีพัฒนาการก่อน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยากจะให้เด็กรู้จักที่จะคิดวิเคราะห์ แล้วก็คิดสร้างสรรค์มากกว่า เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย เท่าที่ไปอบรมให้เด็กตามที่ต่างๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ที่ก่อนไปเจอเนี่ยไปเจอแรกๆเนี่ยเด็กจะถามอะไรเนี่ยเด็กจะไม่กล้าตอบนะคะแล้วพอให้คิดเองหรือว่าให้คิดต่อเด็กจะยังไม่กล้าคิด ใช้คำว่าไม่กล้าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะทำได้แต่เขาไม่กล้าที่จะทำแค่นั้นเองคืออยากจะให้กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้เขาคิดวิเคราะห์เป็นแยกแยะเป็นแล้วก็หลังจากนั้นไปสังเคราะห์ใหม่ก็คือเป็นความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเข้ามาเนี่ยค่ะแล้วก็เอาทักษะเนี้ยไปรับใช้ทักษะเกี่ยวกับหนังสั้นเนี่ยนะคะไปรับใช้ องค์ความรู้อื่นๆที่เขาจะอยากจะนำเสนอหรือรับใช้สิ่งที่เขาอยากจะเล่าแต่เล่าออกมาให้เป็นศิลปะของการสร้างสรรค์เกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะ
ก็มีความรู้สึกว่า ดีนะคะที่ เห็นเด็กน้อยนั้นมา <coughs> พ้อประสบการณ์ใหม่ใหม่ ตัวอย่างอยู่บ้านนี่บ่เคยมีเนาะค่ะการถ่ายหนังถ่ายละครจั่งซี้ แต่ว่าเด็กน้อยมาเห็นก็รู้สึก เห็นความสนุกความรื่นเริงความตื่นเต้นของเด็กน้อยจั่งซี้นะคะ ซึ่งที่เขาบ่เคยได้พบค่ะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ใหม่ของเด็กน้อยนะคะที่เขาได้มาเรียนรู้
ก็รู้สึกดีใจค่ะ และก็ประทับใจที่มีโอกาสได้มาทำหนังสั้นกับพวกพี่ๆเขา ซึ่งโอกาสอย่างนี้หาได้ยากมากค่ะ
จริงวันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่เด็กๆเขามีโอกาสเนาะที่สสอเนี่ยทางคณาจารย์และพี่จากม.อุบลเนี่ยเปิดโอกาสให้เขาเราไม่ทราบแล้วว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนเราไม่ทราบ แต่เราก็ดีใจอย่างหนึ่งว่าอย่างน้อยโอกาสมันมาละเด็กๆเขาก็ได้ รับโอกาสนั้นเนาะ ส่วนการจะพัฒนาศักยภาพตัวเองหรือว่านำไปใช้ปรับใช้ในการทำงานของสภาเด็กหรือว่าในโรงเรียนของเขาในบ้านในชุมชน ในกลุ่มของสภาเขา ก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องนำไปปรับใช้ตามบริบทของเขานะคะ
คือเราอยู่ระดับท้องถิ่นใช่ไหมคะอยู่ต่างจังหวัดคือเด็กๆอ่ะชอบคิดว่าโอ๊ยเราไม่มีโอกาสหรอกเราอยู่ไกลเราไม่ใช่เด็กกรุงเทพไม่ใช่เด็กในเมืองเนี้ยจะจี๊ดมากทุกครั้งที่ได้ยินประมาณนี้นะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราปูพื้นฐานไว้ให้จากสิ่งที่อยากเห็นเนี่ยก็คือเขามีความคิดสร้างสรรค์แล้วมีการคิดวิเคราะห์ได้แล้วและแสดงความคิดเห็นเป็นแค่นี้พื้นฐานตรงนี้อยากให้เขาต่อยอดต่อไปและสร้างงานเป็นของเขาเองเนี่ยค่ะแล้วต่อไปในอนาคตถ้าเห็นเขายังรักงานหนังแล้วก็จับงานทางด้านการทำหนังอยู่แล้วต่อไปอยากเห็นเขาเติบโตแล้วก็สามารถทำให้ตัวเขาเองเริ่มแรกก่อนนะคือตัวเขาเองเนี่ยบอกตัวเองได้ว่าเห็นไหมฉันอยู่ภูธรแต่ว่า ฉันสามารถที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่หวังสิ่งที่ฝันทำหนังสั้นไปสู่สายตาชาวโลกหรือว่าเอาแค่ประเทศของเราก่อนนี้ก็ได้จนได้รับการยอมรับก็คือเขาคือไม่อยากให้เขาทิ้งสิ่งที่เรา ทำไว้ให้แค่นี้ค่ะ
น้องๆที่นี่ค่อนข้างตั้งใจ ทุกคนให้ความร่วมมือดีนะครับ ก็ หวังว่ากิจกรรมครั้งนี้นะ ก็จะ ช่วยให้น้องๆเขามีประสบการณ์อะไร
การให้น้องทุกคน
มากขึ้น ทางด้านการทำงานความรับผิดชอบนะครับ
หาเถ้ากระดูกคนตาย
การตรงต่อเวลาการรู้เท่าทันสื่อผมคิดว่าน้องๆน่าจะได้อะไรจากตรงนี้ไปเยอะพอสมควรนะครับก็ฝากติดตามหนังสั้นของโครงการยังกล้าดีด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมนายโชค นันนามบุตร ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลคำสาย เอา วันนี้นะครับ ผมรับบทเป็นประธานนักเรียนนะครับ ผม ก็เพิ่งได้เล่นละครเป็นครั้งแรกนะครับ มันก็มีความยากความง่ายผสมประสานกันไปนะครับ เพราะว่าบทละครนี้ พวกพี่มีแต่พวกรุ่นพี่พวกพี่ๆเขามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นนะครับ ผมก็เพิ่ง เคยจะแสดงละครเป็นครั้งแรกนะครับ ผมก็คิดว่าผมทำดีที่สุดแล้วครับ ครับผมอย่าลืมติดตามละครผมนะครับ ขอบคุณครับ
สตูดิโอของเรา มาล่าท้าผีกันที่จังหวัดอำนาจเจริญ ก็ไม่ทราบว่าจะมีพลังงานอะไรอยู่หรือไม่
ครับก็เป็นการเรียนรู้นะครับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็มีการที่จะไปร่วมเรียนรู้แล้วก็สร้างหนังนะครับสั้น ที่เราคิดว่าวันหนึ่งจะมีพลังในการที่จะสื่อสารให้เห็นความสุขทุกข์ของเด็กเยาวชนภาคอีสานนะครับผ่านหน้าจอฟิล์มหน้าจอหนัง ที่จะฉายประกาศให้เห็นว่าเด็กอีสานมีความสามารถและก็พร้อมที่จะเรียนรู้ในเรื่อง สิ่งต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็มีความพยายามที่จะสร้างพื้นที่ในการที่จะ เฝ้าระวังสร้างสรรค์สื่อแล้วก็พัฒนาตัวเองผ่านการทำกิจกรรมผ่านการทำสื่อนะครับซึ่งวันที่ 16 มกราคมนี้ครับ เราจะมีการนำเสนอเรื่องราวนำเสนอกิจกรรมนำเสนอโครงงานนะครับโดยร่วมกับทางนักศึกษานิเทศศาสตร์ม.อุบลนะครับแล้วก็ทางสสอนะครับแล้วก็สภาเด็กเยาวชน ในงานทุนเด็กเดินร่วมกับ อีสานยังกล้าดีก็จะเป็นเทศกาลฮีโร่อีสานยังกล้าดีนะครับที่จะจัดขึ้นนะครับก็จะมีเรื่องราวทั้งหนัง4เรื่องที่เราจะ